ไข่เนี่ยถ้ามองว่าเป็นพระเอกหรือผู้ร้ายเหมือนอยู่ตรงกลางนะไข่ทั้งลูกเนี่ยเหมือนอยู่ตรงกลางเนี่ย มีทั้งที่แย่กว่าก็เยอะที่ดีกว่าก็เยอะไอ้นี่เขาเลยมองว่าให้ดูสิ่งที่มาพร้อมกับไข่ด้วยนะ ถ้าคุณจะเปลี่ยนจากไข่เนี่ยคุณต้องมั่นใจว่าที่ที่มาแทนเนี่ยมันไม่ได้แย่กว่านะไม่งั้นคุณเปลี่ยนไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับการกินไข่กับความเสี่ยงโรคหัวใจนี่เน้นโรคหัวใจเลยนะมากกว่านั้นคือวงเล็บไว้ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือเอาข้อมูลล่าสุดเลยในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย มันมีงานวิจัยอะไรบ้างเกี่ยวกับไข่นะครับคือต้องบอกว่าไข่เนี่ยมีโปรตีนเยอะก็จริงแต่เขาก็มีคอเลสเตอรอลสูงนะตกลงกินเท่าไหร่ถึงจะปลอดภัยกินเท่าไหร่ถึงอันตรายเนี่ย ข้อมูลเนี่ยมันมีเยอะมากจริงนะก็เลยมาดูข้อมูลล่าสุดกันดีกว่าเหตุผลที่ทำไมต้องเอาข้อมูลใหม่เพราะว่าอย่างเงี้ยอันข้อมูลเก่าเนี่ยนะเนี่ยเขาโพสต์ปี สองพันยี่สิบสอง แต่ข้อมูลงานวิจัยเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ก็คือ สิบสอง ปีที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่ากินไข่หนึ่งใบต่อวันเนี่ยส่งผลเสียต่อร่างกายเท่ากับสูบบุหรี่ห้ามวนต่อวันนะเนี่ยก็มีงานวิจัยอย่างนี้จริงๆนะปี สองพันสิบสอง นะครับตอนนั้น สื่อต่างประเทศเนี่ยตีข่าวกันเต็มไปหมดเลยนะอย่างที่เห็นถ้าเป็นข่าวที่มันพาดหัวเนี่ยมันทำให้คนสนใจเนี่ยผ่านไปนานเท่าไหร่คนก็ยังมาแชร์กันนะครับ ซึ่งถ้ามองกลับการสมมติคนสองคนคนหนึ่งกินไข่ทุกวัน อีกคนหนึ่งไม่กินไข่เลยเขาก็บอกอ่ะอย่างนี้ฉันสูบบุหรี่สุขภาพฉันก็เท่ากับคนที่กินไข่ทุกวันได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยก็เทียบอย่างนี้ก็ดูอาจจะไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลเก่าอย่างที่เห็นในข้อมูลเก่าเนี่ยบางทีการค้นพบอะไรที่มากขึ้นความเข้าใจเกี่ยวกับอาหารการกินอาจจะเปลี่ยนไปนะแต่ก่อนอื่นต้องไปดูก่อนว่าตกลงไข่เนี่ยสารอาหารของเขามีอะไรบ้างนะในปริมาณหนึ่งร้อยกรัมนะครับถ้าเทียบกับไข่ก็คืออาจจะเป็น เบอร์เล็กสองลูกนะฮะเบอร์สี่เบอร์ห้าประมาณสองใบนะก็ให้พลังงานหนึ่งร้อยสี่สิบสามกิโลแคลอรี่นะครับ ซึ่งแคลอรี่ครึ่งหนึ่งของไข่เนี่ย มาจากไขมันในไข่แดงนะครับเป็นหลักเลย ซึ่งไขมันในไข่แดงเนี่ยก็ต้องแบ่งออกเป็นสองประเภทเหมือนกันคือมีทั้งไขมันไม่อิ่มตัวแล้วก็อิ่มตัวนะครับ โดยสองในสามเป็นไขมันไม่อิ่มตัวหนึ่งในสามเป็นไขมันอิ่มตัวโดยเฉลี่ยนะฮะ ซึ่งในขณะที่ไข่แดงอุดมไปด้วยคอเลสเตอรอลเนี่ย ไข่ขาวเนี่ยไม่มีเลยนะ ไข่แดงเนี่ยถ้าเป็นน้ำหนักหกสิบสามกรัมก็คือขนาดปานกลางมีคอเลสเตอรอลอยู่สองร้อยสามสิบเจ็ดมิลลิกรัมเนี่ยก็ถือว่าเยอะนะแต่ถ้าเป็นไข่ขาวเนี่ย ไขมันเนี่ย ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอลไม่มีเลยนะครับไข่ขาวเนี่ยไขมันศูนย์กรัมเนี่ยจริงๆก็คือ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ถ้าคอเลสเตอรอลยิ่งน้อยใหญ่ไม่มีเลยนะครับเทียบแล้วเนี่ยอย่างที่เอามาเนี่ยไข่ลูกนี้จะเล็กนิดนึงนะมีไขมันอยู่ สี่จุดห้า กรัม คอเลสเตอรอลก็ประมาณเนี้ยสองร้อยมิลลิกรัมนะต่อลูกหนึ่งนะก็จะเห็นเลยว่าเนี่ยมันแยกชัดเจนเลยนะไข่ขาวเนี่ยโปรตีนเยอะกว่าด้วยนะโปรตีนเยอะกว่าไข่แดงนะแต่ไข่แดงเนี่ยมีคอเลสเตอรอลเยอะกว่าขณะที่ไข่ขาวไม่มีเลยนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาในการกินไข่หนึ่งใบเนี่ยแต่ละส่วนเนี่ยคุณค่าทางอาหารเขาไม่เหมือนกันทำให้เกิดดราม่านั่นเองว่าตกลงการกินไข่เนี่ยเราได้ประโยชน์ได้โทษกับมันอย่างไรบ้างนะไปดูงานวิจัยห้าตัวที่เอามาคุยกันเป็นบทความทางวิชาการนะครับ ตัวแรกอันนี้มาจากวารสารสมาคมโรคหัวใจสหรัฐอเมริกานะครับอันนี้ตีพิมพ์เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ อันนี้เขาจะดูความเสี่ยงนะเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดหัวใจจากการกินไข่แดงและเนื้อนั่นเองนะอันนี้เขาจะมองมากกว่าประเด็นเรื่องคอเลสเตอรอลกับไขมันอิ่มตัวดูอย่างอื่นด้วยนะครับ เขาวิเคราะห์เลยเขาบอกว่าการวิจัยในอดีตที่ว่ากินอาหารที่อุดมไปด้วยคอเลสเตอรอลแล้วไม่มีผลต่อร่างกายในอดีตเขาไปดูแล้วเนี่ยหลายเจ้าเลยเนี่ยได้ทุนมาจากบริษัทอาหารนั่นเองนะครับ อ่าอันนี้ก็เรียกว่ามีประโยชน์ทับซ้อนนั่นเองนะนี่เขาก็เลยวิเคราะห์ว่าที่ผ่านมาเนี่ย งานวิจัยที่บอกกินอาหารคอเลสเตอรอลสูงๆนะแล้วไม่ได้ส่งผลต่อร่างกายเท่าไหร่ไปดูแล้วเนี่ยมีบริษัทเกี่ยวกับอาหารน้ำตาล ของกินต่างๆเนี่ยให้ทุนนะนี่คือเหตุผลว่าทำไมมันมีงานวิจัยอย่างนี้อยู่เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่ได้บอกว่างานวิจัยเหล่านั้นมันไม่ถูกต้องนะเวลาได้ยินข่าวอะไรพวกนี้งานวิจัยเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าที่มามันเป็นอย่างไรเรื่องคุณภาพของงานวิจัยเป็นอย่างไรนี่ต้องเป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาด้วยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เขาไปตรวจสอบเจอก็คือเหตุผลที่การกินไข่หรือเนื้อแดงแล้วงานวิจัยออกมาบอกว่า มันไม่ค่อยมีผลเสียต่อร่างกายเขาไปดูแล้วส่วนใหญ่อาสาสมัครที่เอามาทดลองเนี่ยก็เป็นคนอายุน้อยนะครับอ่านี่ก็คล้ายๆกับเรื่องของแอลกอฮอล์เลยนะครับที่ว่าดื่มแอลกอฮอล์แล้วคนดื่มอย่างพอเหมาะแล้วดีต่อสุขภาพเขาก็ไปดูว่าส่วนใหญ่เขาคัดมาแต่คนอายุน้อยซึ่งพออายุน้อยเนี่ยผลเสียจากการดื่มแอลกอฮอล์ก็ยังไม่เห็นอันนี้ก็คล้ายเหมือนกันนะคือบอกว่างานวิจัยส่วนใหญ่ที่เห็นว่าการกินเนื้อกินไข่เนี่ยแล้วไม่มีผลต่อร่างกายส่วนใหญ่อาสาสมัครที่เขาไปทดลองเนี่ยก็คนอายุน้อยเหมือนกันเขาเลยยกตัวอย่างงานวิจัยที่ไปทดลองกับคนที่อายุเยอะบ้างนะครับอันนี้เป็นงานวิจัยเมื่อปี สองพันยี่สิบ อันนี้ไปวิเคราะห์พฤติกรรมการบริโภคของชาวอเมริกันวัยเกษียณอันนี้เน้นคนเกษียณแล้วนะ สี่แสนรายนะก็ถือว่าเยอะมากนะ พวกพอหันมากินโปรตีนจากพืชแทนอาหารที่เป็นโปรตีนจากสัตว์เนี่ย ช่วยลดอัตราการเสียชีวิตลงได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนใหญ่เป็นการลดความเสี่ยงการเสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดหัวใจด้วยนะครับ โดยการกินโปรตีนจากพืชแทนไข่เนี่ยผู้ชายลดความเสี่ยงได้ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ผู้หญิงลดได้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนการกินโปรตีนจากพืชแทนเนื้อแดงลดการเสี่ยงชีวิตของผู้ชายได้ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ผู้หญิงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าอันนี้คือให้เห็นนะว่าถ้าเกิดไปทดลองกับคนสูงอายุเนี่ย เรื่องของความเสี่ยงกับการกินเนื้อแดงกับการกินไข่เนี่ยมันเห็นชัดมากในผู้สูงอายุอันนี้ก็ต้องคำนึงด้วยนะการกินพออายุเรามากขึ้นความเสี่ยงมันก็เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่างานวิจัยที่เขาเอามาเอามาดูเนี่ยไม่ไม่ได้มองแค่คอเลสเตอรอลกับไขมันอิ่มตัวเท่านั้นมันมีสารตัวหนึ่งครับในไข่แดงนะที่อาจจะส่งผลต่อร่างกายคือฟอสฟาทิดิลโคลีนเป็นสารส่วนหนึ่งของตระกูลโคลีนนั่นเองนะ บอกพอสารตัวนี้ในไข่แดงพอเข้าสู่ร่างกายร่างกายเราจะเปลี่ยนมันให้กลายเป็นสารพิษที่เรียกว่าไทเมทิลามีนเอ็นออกไซด์หรือเรียกสั้นๆว่า ที เอ็ม เอ โอ นะครับ เขาบอกสารตัวนี้มันอยู่ในอาหารเนื้อแดงในไข่แดงพอเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยนะกระบวนการในร่างกายนะอันแรกเลยคือจุลินทรีย์ในระบบทางเดินอาหารจะเปลี่ยนมันกลายเป็นสารอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่า ที เอ็ม เอ จากนั้นเอนไซม์ในตับก็จะเปลี่ยนจาก ที เอ็ม เอ กลายเป็นสารพิษที่ว่า ที เอ็ม เอ โอ ถ้าอยู่ในปริมาณที่พอเหมาะนะไตเราจะช่วยกรองออกไปทางปัสสาวะ แต่เมื่อใดเราได้รับสารนี้เยอะนะจากการกินเนื้อแดงนะอาจจะเยอะเกินไปเนี่ยแล้วถ้าเกิดไตทำงานผิดปกติกรองออกมาไม่หมดมันจะไปเร่งให้เกิดภาวะหลอดเลือดแดงแข็งนำไปสู่ภาวะลิ่มเลือดอุดตันในสมองและหัวใจนั่นเองนะครับอันนี้คือเขาก็มีงานวิจัยตัวนี้ออกมานะเหมือนกันหลายตัวนะอย่างอันนี้ก็ของปี สองพันสิบสี่ นะครับก็มีเหมือนกันมีการดูปริมาณสารพิษ ที เอ็ม เอ โอ นะจากการกินเนื้อสัตว์นะครับ อ่าอันนี้ สองพันสิบสาม นะถ้าเกิดเราแทนการกินโปรตีนเหล่านี้ด้วยโปรตีนจากพืชแทนล่ะจะเป็นอย่างไรอันนี้ก็มีงานวิจัยเหมือนกันนะครับเขาลองเปลี่ยนเลยเนี่ยลองให้คนที่มีปัญหาเรื่อง ที เอ็ม เอ โอ เยอะๆเนี่ยกินโปรตีนจากพืช ปรากฏว่ามันลดลงชัดเจนนะครับผ่านไปแค่สี่สัปดาห์เนี่ยพอเลิกกินนะอาหารจากเนื้อแดงหรือไข่แดงเนี่ยไปเอาอาหารจากเนื้อขาวหรือโปรตีนอื่นๆที่ไม่มีส่วนของโคลีนซึ่งทำให้ร่างกายเปลี่ยนเป็นสารพิษ ที เอ็ม เอ โอ เนี่ย ไอตัวสารพิษเนี่ยมันลดลงในร่างกายทันทีเลยนี่คืองานวิจัยตัวเนี้ยก็คือพยายามจะให้เห็นว่านะ ควรจะเลี่ยงการรับโปรตีนจากเนื้อสัตว์หรือจากไข่ให้ไปพึ่งพาโปรตีนจากพืชหรือทางธัญพืชแทนนะอันนี้อาจจะดีกว่าการพึ่งพาแค่เฉพาะโปรตีนจากทางเนื้อสัตว์เท่านั้นนี่คือเป็นตัวอย่างของงานวิจัยที่มองนะครับการกินไข่นะหรือเนื้อสัตว์เนี่ยในแง่ลบอันนี้ตัวแรกก่อน ต่อมามันมีงานวิจัยอีกแบบหนึ่งอย่างที่บอกก็คือมันมีทั้งที่มองว่าการกินไข่ไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพด้วยอันนี้มาจากเว็บไซต์ Healthline นะครับก็เป็นเว็บไซต์ชื่อดังเขาบอกกินไข่สิบสองฟองต่อสัปดาห์ไม่ทำให้คอเลสเตอรอลสูงขึ้นเมื่อเทียบกับอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งกินไข่น้อยกว่าสองฟองต่อสัปดาห์นี่ก็บอกเป็นงานวิจัยอันใหม่อันนี้คือเป็นงานวิจัยปีนี้เลยปีสองพันยี่สิบสี่นะครับมีแบบนี้เหมือนกันนะเมื่อกี้คือแบบแย่แล้วคราวนี้มีให้แบบแบบดีเหมือนกันนะฮะ
อืม ครับ อืม
อันนี้มันต่อเนื่องกับเรื่องที่แล้วที่เขาตั้งข้อสังเกตไว้ว่าเวลามีงานวิจัยที่บอกว่าการกินอาหารที่คอเลสเตอรอลสูงๆเนี่ยแล้วมีผลดีเนี่ยให้ตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนว่าคนที่ให้ทุนเนี่ยเป็นบริษัทเกี่ยวกับอาหารหรือเปล่าซึ่งอันเนี้ยไปดูแล้วก็เข้าแก๊ปเลยนะครับเพราะว่าคนที่ออกทุนงานวิจัยก็คือบริษัท Eggland Best นะ เป็นหนึ่งในผู้ผลิตไข่ชั้นนำของโลกเลยนะครับเนี่ยเป็นคนที่ออกทุนให้นะครับ
โอ้โฮชื่อ ชื่อก็ชัดเจน
นี่ตามนั้นเลยอ่าตามนั้นเลยนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่างานวิจัยนี้คือแย่หรือมีการบิดเบือนอะไรนะเราแค่บอกว่าเขามีคนให้ทุนเป็นบริษัทที่ได้ผลประโยชน์จากงานวิจัยตัวนี้แต่ต้องไปดูเนื้อหาก่อนว่าตกลงงานวิจัยตัวนี้มันเป็นอย่างไรนะคือต้องบอกงานวิจัยตัวนี้เขา
ครับ
แบ่งคนออกเป็นสองกลุ่มนะกลุ่มตัวอย่างเนี่ยมีหนึ่งร้อยสี่สิบคนนะอายุเฉลี่ยคือหกสิบหกปีก็คือเน้น เอาคนที่ได้ผลเสียจากการกินไข่คือคนสูงอายุเลยนะครับโดยในทั้งหมดเนี่ย ล้วนมีประวัติป่วยได้โรคหลอดเลือดหัวใจทั้งนั้นนะแล้วก็มีความเสี่ยงเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจด้วยเช่นความดันสูงไขมันส่วนเกินน้ำหนักเกินโรคเบาหวานนะครับ เขาแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกกลุ่มทดลองก็คือให้กินไข่นะแต่ต้องเป็นไข่ที่เขาผลิตนี้ก็คือไข่เสริมแร่ธาตุซึ่งเดี๋ยวนี้มีเยอะนะครับมีโอเมก้าสามมีวิตามินเนี่ยอันนี้เขาก็บอกของเขามีอะไรมีวิตามิน อี นะครับ ไขมันอิ่มตัวลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยเนี่ยเดี๋ยวนี้มันทำได้นะให้มัน มีคุณค่ามากขึ้นนะเดี๋ยวนี้ก็นิยมขายกันในบ้านเราก็มีนะครับเขาบอกเนี่ยกลุ่มเนี้ยกลุ่มที่ทดลองให้กินไข่แบบเสริมแร่ธาตุสิบสองฟองหรือมากกว่าต่อสัปดาห์ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มควบคุมคือกลุ่มที่ไม่กินไข่ก็คือกินไข่น้อยกว่าสองฟองต่อสัปดาห์นะครับให้ทำอย่างเงี้ยสี่เดือนนะแล้วก็หลังจากนั้นมาดูนะครับระดับคอเลสเตอรอลทั้ง เอช ดี แอล แอล ดี แอล เทียบกันว่าใครเยอะใครน้อยกว่ากันอันนี้คือเป็นเกณฑ์แรกส่วนเกณฑ์ที่สองก็ดูการทำงานในร่างกายอื่นเช่นการเผาผลาญที่ส่งผลต่อหัวใจค่าการอักเสบของหัวใจระดับแร่ธาตุและวิตามินในร่างกายนี่เอง
อืม ครับ
ซึ่งในกลุ่มที่ได้กินไข่เนี่ยเขาบอกกินแบบไหนก็ตามสบายเลยเอาเหมือนชีวิตจริงเลยจะกินไข่ต้มไข่ลวกไข่ทอดตามสบายเลยนะสี่เดือนมาดูกันนะ ผ่านไปสี่เดือนปรากฏว่าไปดูแล้วเนี่ยกลุ่มที่กินไข่เสริมแร่ธาตุสิบสองฟองหรือมากกว่าต่อสัปดาห์เนี่ย คอเลสเตอรอล เอช ดี แอล แอล ดี แอล เนี่ยแทบจะไม่แตกต่างจากกลุ่มที่กินไข่สองฟองต่อสัปดาห์หรือน้อยกว่าเลยนะครับ ตอนนี้ไปดูค่าความอักเสบของหัวใจระดับการดื้ออินซูลินเนี่ยก็ลดลงแถมระดับวิตามิน B เนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยอันนี้ก็ไม่แปลกใจเพราะว่ากินไข่เนี่ยเขาเสริมสารอยู่แล้วนะกินตั้งสิบสองฟองต่อสัปดาห์ถ้าไม่เพิ่มนี่สิบแปดนะฮะ ก็กลายเป็นข่าวที่หลายเว็บไซต์เนี่ยไปรายงานนะครับหนึ่งในนั้นก็คืออันนี้เว็บไซต์ Eureka Alert นะครับเป็นเว็บไซต์ของสมาคมเพื่อความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา เอ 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 เอส นั่นเองนะก็เอาเรื่องนี้มาตีแผ่เหมือนกันบอกว่าไข่เนี่ยอาจจะไม่ได้แย่ต่อหัวใจของเราก็ได้นะแต่เขาก็มีติงไว้นิดนึงนะครับบอกงานวิจัยตัวนี้ ก็มีเรื่องที่ต้องพิจารณาเหมือนกันเพราะกลุ่มตัวอย่างเนี่ยน้อยหนึ่งร้อยสี่สิบรายนะครับยังไม่ค่อยชัดเจนและอย่างที่รู้ก็คือมีบริษัท Egg Land Base เนี่ยออกทุนให้ก็เป็นสิ่งที่ต้องคำนึงเหมือนกันนะและงานวิจัยตัวนี้เป็นงานวิจัยแบบควบคุมก็จริงนะก็คือมีทั้งกลุ่มทดลองคือกลุ่มที่กินไข่และไม่กินไข่เปรียบเทียบกันก็ชัดเจนแต่มันไม่ใช่การสุ่มนะก็คือ มันรู้อยู่แล้วว่าใครกินไข่ใครไม่กินไข่นะอันนี้มันอาจจะส่งผลต่อผลวิจัยได้คือคนที่ไปกินไข่อ่ะเขาอาจจะไปไม่ออกกำลังกายเลยหรือกินอะไรที่มันแย่กว่าไข่นะส่วนคนที่กินไข่อาจจะมีการบอกให้อ่ะคุณออกกำลังกายนะหรือกินอะไรที่มันมีประโยชน์อันเนี้ยพอมันมีปัจจัยตัวแปรเหล่านี้แล้วไม่ควบคุมเนี่ย มันก็อาจจะตอบไม่ได้เหมือนกันนะว่าตกลงการทดลองครั้งนี้กินไข่สิบสองฟองส่งผลต่อร่างกายเท่ากับสองฟองหรือเปล่านะอันนี้ก็เป็นข้อจำกัดอันหนึ่งเหมือนกันเวลามีงานวิจัยออกมาก็ต้องดูด้วยนะว่าคุณภาพของเขาเนี่ยมันเป็นอย่างไรใครให้ทุนนะอันนี้ก็อย่างที่เขาบอกเลยงานวิจัยที่เห็นประโยชน์ของการกินอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงต้องดูด้วยว่าคนให้ทุนอยู่เบื้องหลังเนี่ยได้ประโยชน์จากงานวิจัยนี้หรือเปล่าเพราะงานวิจัยตัวนี้อยู่ในระดับขั้นของ preprint ยังไม่มีการตรวจสอบทางผู้วิจัยเขาก็บอกเองว่า อยากให้มีการวิจัยกลุ่มตัวอย่างเยอะขึ้นนะผลจะได้ชัดเจนขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้คือตัวที่สองนะเมื่อกี้มีทั้งตัวที่แย่กับตัวที่ดี ต่อมาอันนี้มีการแยกกันเลยนะครับแบ่งผู้ร้ายกับพระเอกชัดเจนนะครับ
ครับ
ไข่ขาวปลอดภัยไข่แดงอันตรายเนี่ยมีการวิจัยออกมาเหมือนกันนะปีสองพันยี่สิบเอ็ดเขาบอกเลยว่าอย่ากินไข่แดงนะครับ เพราะกินแค่สามฟองต่อสัปดาห์เนี่ยเป็นเพิ่มความเสี่ยงการการเสียชีวิตนี้ของเดอะซันนะเป็นข่าวพาดหัวชอบข่าวอะไรอย่างนี้อยู่แล้วที่มันสุดโต่งนะครับ ของ Daily Mail ก็เหมือนกันนะสามใบต่อสัปดาห์ถ้าเป็นวันก็คือวันละครึ่งฟองนะครับถ้ากินเนี่ยเพิ่มโอกาสเสียชีวิตถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ยกเว้นถ้าคุณไปกินแค่ไข่ขาวนะไข่แดงทิ้งไปเลยเนี่ยกินแต่ไข่ขาวเนี่ยจะเป็นผลดีต่อร่างกายมากกว่า ซึ่งก็มาจากงานวิจัยจริงๆนั่นแหละนะอันนี้เป็นงานวิจัยของจีนนะนักวิจัยของมหาวิทยาลัยเจ้อเจียงของจีนแต่ว่าไปสำรวจพฤติกรรมการกินอาหารของชาวอเมริกัน ห้าแสน คนนี่ก็เยอะมากนะครับ เพื่อหาความเชื่อมโยงระหว่างการกินไข่ปริมาณคอเลสเตอรอลในเลือดแล้วก็ความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตนั่นเองนะโดยให้อาสาสมัคร
อืม
ระบุพฤติกรรมการกินไข่และติดตามผลเป็นเวลา สิบหก ปีก็คือว่านานมากเลยนะก็คือเอาอาสาสมัครมาก่อนแล้วถามว่าคุณกินไข่แบบไหนกินไข่ทั้งลูกกินไข่ขาวอย่างเดียวแล้วก็ติดตามผลไป สิบหก ปีว่าพฤติกรรมเหล่านั้นส่งผลต่อร่างกายอย่างไรนะครับ ซึ่งทีมวิจัยนะก็พบว่าปริมาณไข่เนี่ยมีความสัมพันธ์กับความเสี่ยงการเสียชีวิตเพิ่มขึ้นทั้งโรคหัวใจโรคมะเร็งนะครับ แต่กลับพบว่ากลุ่มที่กินแต่ไข่ขาวอย่างเดียวเนี่ย ความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตกลับลดลงนะครับเนี่ยนี่เขาสรุปไว้เลยนะครับ เนื้อหาเขาเป็นอย่างไรเขาบอกว่า คอเลสเตอรอลจากอาหารสามร้อยมิลลิกรัมต่อวันซึ่งอันเนี้ยมันเทียบเท่ากับไข่ขนาดกลางหนึ่งฟองครึ่งนะครับต่อวันนะสมมุติถ้ากินไข่หนึ่งฟองครึ่งเนี่ยมากกว่านั้นเนี่ย เพิ่มความเสี่ยงการเสียชีวิตถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยเสี่ยงเสียชีวิตด้วยโรคหลอดเลือดหัวใจ สิบหกเปอร์เซ็นต์ โรคมะเร็ง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เลยแนะนำเลยถ้าเกิดไปกินไข่ทั้งฟองเนี่ยเขาให้บอกว่าเปลี่ยนเลยนะ ให้ปริมาณเท่ากันคุณกินเท่าไหร่เปลี่ยนให้เป็นปริมาณเท่ากันที่เป็นไข่ขาวอย่างเดียวเดี๋ยวนี้ก็มีการขายไข่ขาวพาสเจอร์ไรซ์มาขายนะฮะ เขาบอกเปลี่ยนไปเลยหรือเอาแหล่งโปรตีนจากอกไก่ปลาหรือถั่วเนี่ยก็ลดความเสี่ยงได้อย่างกราฟที่เห็นอันซ้ายคือคนที่กินไข่ ทั้งลูกขวาคือกินแต่ไข่ขาวหรือโปรตีนอื่นๆนะ ที่เทียบกันเสียชีวิตทั้งหมดแล้วก็เสียชีวิตจากโรคอื่นๆเนี่ย ถ้ากินแต่ไข่ขาวเนี่ยมันลงจริงๆนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับงานวิจัยตัวนี้ นอกจากเราจะเห็นตามเว็บไซต์สื่อหัวสีแล้วนะ ถ้าเป็นหน่วยงานเกี่ยวกับเรื่องของโรคหัวใจเขาก็เอามาวิเคราะห์เหมือนกันอันนี้ของมูลนิธิ British Heart Foundation เนี่ยมูลนิธิเกี่ยวกับโรคหัวใจของอังกฤษ เขาก็มาวิเคราะห์เหมือนกันเขาก็พบความบกพร่องเหมือนกันนะครับผลเนี่ยมันอ้างอิงจากความเห็นของอาสาสมัครโดยตรงเลยซึ่งมันก็ค่อนข้างขัดความน่าเชื่อถือนะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเขามาถามก่อนว่าปีที่แล้วคุณกินแบบไหนบ้างซึ่งเขาอาจจะลืมหรืออาจจะไม่แม่นยำว่าตกลงปีที่ผ่านมากินอย่างไร แล้วผ่านมาสิบหกปีเนี่ยก็ไม่รู้ว่าพฤติกรรมเหล่านั้นจะยังอยู่เหมือนเดิมไหมเขายังกินไข่ขาวเหมือนเดิมหรือเปล่านะหรือว่าเปลี่ยนไปแล้วอันนี้ก็ถือว่าทำให้ผลการวิจัยเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยน่าเชื่อถือเพราะงานวิจัยเนี่ยเป็นแบบสังเกตการณ์งานวิจัยแบบสังเกตการณ์เนี่ยจะดูความสัมพันธ์ของสองสิ่งแต่ไม่ได้บอกว่าสองสิ่งนั้นเนี่ยมันเชื่อมโยงกันไหมก็คือการกินไข่หรือไม่กินไข่มันส่งผลต่ออัตราการเสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงหรือเปล่ามันต้องเป็นงานวิจัยอีกแบบหนึ่งก็คือแบบมีการควบคุมอันนี้ไม่ใช่ก็คือแบบการสังเกตการณ์เท่านั้นเองนะซึ่งตัวแทนของ British Heart Foundation ก็ชี้แจงว่า พฤติกรรมการกินที่ส่งผลต่อสุขภาพหลอดเลือดหัวใจเนี่ยก็คือการกินอาหารที่หลากหลายนั่นเองนะความสมดุลของคุณค่าทางโภชนาการเนี่ย ตอนนี้ต้องให้ความสำคัญมากกว่าอาหารอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะไข่เนี่ยเพราะเราก็ไม่ได้กินไข่อย่างเดียวเนาะ
ครับ
แวดล้อมของอาหารในจานเราในโต๊ะเราแต่ละมื้อมันก็มีหลายอย่างนะครับอันนี้ต้องให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะฮะอันนี้ตัวที่สี่อันนี้ก็เป็นของคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาลัยฮาร์วาร์ดนั่นเองนะ The Nutrition Source การตีพิมพ์ปี สองพันยี่สิบ เขาก็เอาเรื่องนี้มาวิเคราะห์เหมือนกันนะครับเรื่องประโยชน์และความเสี่ยงจากการกินไข่นะครับ แม้ว่าไข่เนี่ยหนึ่งลูกเนี่ยเฉลี่ยมีคอเลสเตอรอลถึงสองร้อยมิลลิกรัมนะแต่ส่วนใหญ่ไขมันตัวเนี้ยเป็นไขมันไม่อิ่มตัวทั้งเชิงเดี่ยวและเชิงซ้อนนะ มันไม่เหมือนกับไขมันจากสัตว์ซึ่งเป็นไขมันอิ่มตัวซึ่งอันนั้นส่งผลเสียมากกว่านะครับนอกจากนี้ ไข่ยังมีสารที่ช่วยลดความเสี่ยงเรื่องการเกิดโรคหัวใจด้วยนะฮะอ่าอันนี้ก็มันมีทั้งคุณและโทษนะ อ่าจะไปมองเขาแย่อย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ อ่าซึ่งมีงานวิจัยหลายชิ้นเลยนะครับที่บอกว่าการกินไข่วันละฟองเนี่ยไม่เพิ่มความเสี่ยงจากการป่วยด้วยโรคหัวใจนะแต่ถ้าเกิดมากกว่านั้นก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้เขาก็ไปมองด้วยนะถ้าคุณมีปัญหาด้านสุขภาพเนี่ยก็ต้องระวังอย่างคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยถ้ากินไข่มากกว่าวันละฟองเนี่ยก็เสี่ยงที่เป็นโรคหัวใจได้นะครับ อืมดังนั้นถ้าคุณเป็นโรคเบาหวานเนี่ยเขาก็แนะนำนะของ Harvard ก็บอกว่าไม่เกินสัปดาห์ละสามฟองนะครับ ส่วนคนที่มีปัญหาด้านการควบคุมระดับไขมันคอเลสเตอรอล แอล ดี แอล ไขมันเลวเนี่ยก็เลี่ยงให้เป็นไข่ขาวไปเลยดีกว่าอันนี้คือเขาให้มองตัวที่ตัวเราก่อนนะว่า สามารถกินได้มากแค่ไหนดูที่ตัวเราด้วยนั่นเองนะครับ ทีนี้บทบาทของการบริโภคไข่ต่อสุขภาพเนี่ย ต้องดูด้วยว่าถ้าคุณไม่กินไข่สิ่งที่เอามาทดแทนเนี่ย มันดีกว่าหรือแย่กว่านะอย่างสมมติคุณไม่กินไข่นะไปกินปีกไก่แทนนะ อันนั้นไขมันอิ่มตัวเต็มๆนะเลี่ยงในสิ่งที่อันตรายน้อยกว่าไปสิ่งที่อันตรายมากกว่าและอีกอันหนึ่งก็คือพิจารณาอาหารที่มาพร้อมกับไข่ด้วยนะอันนี้สำคัญเลยอย่าไปดูแค่อาหารอย่างเดียวนะอย่างนี้จะมาให้เทียบกันสมมุติเป็นอาหารเช้านะครับ A กับ B สองอันนี้ มีไข่ทั้งคู่ครับ อ่านี่ไข่ดาวหนึ่งลูกนี่ก็ scrambled egg ประมาณลูกหนึ่งเนี่ย สองอันนี้มีไข่ทั้งคู่ถามว่าสองอันนี้กินเข้าไปอันไหนส่งผลเสียต่อร่างกายมากกว่ากันนะ A กับ B เนี่ย อันนี้ก็คือเป็นอาหารเช้าของอเมริกันทั่วไปเลยนะฮะ อันเนี้ย กินอันเนี้ยส่งผลเสียต่อร่างกายมากกว่าเพราะอะไรสิ่งที่มาพร้อมกับไข่ มีอะไรบ้างมีเบคอนนะเนื้อสัตว์แปรรูป มีขนมปังขาวนะที่ขัดสีแล้วแล้วก็มีเนยด้วยนะก็เป็นไขมันอิ่มตัวเหมือนกันนะกินอย่างนี้เข้าไปเนี่ยรับรองเนี่ยโอ้โห คอเลสเตอรอลเยอะแน่นอนส่วนอันนี้ไข่เหมือนกันนะครับแต่เขามาพร้อมอะไรนะ มีขนมปังโฮลวีตนะครับนะจากธัญพืชเต็มเมล็ดนะ มีสลัดมีซาลซ่านะก็เป็นผักด้วยอย่างเงี้ยมีไข่ก็จริงนะแต่ว่าดูแล้วคอเลสเตอรอลน่าจะไม่ได้เยอะมากนะครับอย่างเงี้ยไข่เท่ากันเลยนะแต่ว่า คุณค่าทางอาหารแล้วก็ส่งผลเสียต่อร่างกายเนี่ยต่างกันกับมื้อเมื่อกี้เลยนะอันนี้ทาง Harvard เขาก็เลยให้กลับมามองมุมกว้างมากขึ้นและดูว่าสิ่งที่เสิร์ฟมาพร้อมกับไข่ด้วยแต่ละมื้อเราไม่ได้กินไข่เพียวๆนะเรากินไข่กับอย่างอื่นด้วยนั่นเองนะครับ คืออันนี้ก็คือจะบอกว่าถ้าเทียบไข่กับอย่างอื่นก็มีสิ่งที่มีคุณค่ามากกว่าไข่เยอะนะก็มีเหมือนกัน หลายอย่างเลยนะทั้งธัญพืชเต็มเมล็ดนะหลายอย่างส่วนของที่แย่กว่าก็เยอะเหมือนกันนะอย่างแพนเค้กน้ำเชื่อมนะขนมปัง ต่างๆนะธัญพืชขัดสีเคลือบน้ำตาลเนี่ยพวกนี้ก็แย่กว่าคือเหมือนว่าไข่เนี่ยถ้ามองว่าเป็นพระเอกหรือผู้ร้ายเหมือนอยู่ตรงกลางนะไข่ทั้งลูกเนี่ยเหมือนอยู่ตรงกลางเนี่ย มีทั้งที่แย่กว่าก็เยอะที่ดีกว่าก็เยอะไอ้นี่เขาเลยมองว่าให้ดูสิ่งที่มาพร้อมกับไข่ด้วยนะ ถ้าคุณจะเปลี่ยนจากไข่เนี่ยคุณต้องมั่นใจว่าที่ที่มาแทนเนี่ยมันไม่ได้แย่กว่านะไม่งั้นคุณเปลี่ยนไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ต่อมาตัวสุดท้ายนี่ถือเป็นพระเอกของวันนี้เลยนะฮะ เป็นงานวิจัยเชิงวิเคราะห์อภิมานและการปริทัศน์อย่างมีระบบนะก็คือเป็นการเอางานวิจัยในอดีต หลายๆตัวเนี่ยมาวิเคราะห์นั่นเองนี่เป็นผลงานตีพิมพ์ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ของวารสาร Current Atherosclerosis Report ดูเรื่องของความเสี่ยงหลอดเลือดหัวใจจากการกินไข่แล้วก็วงเล็บด้วยว่าอัปเดตนะอันนี้ข้อมูลที่อัปเดตนะครับเขาบอกว่าในระหว่างปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบสอง เนี่ย มีงานวิจัยเกี่ยวกับไข่ออกมาเยอะมากเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่ผลสรุปเนี่ย มันไม่มีความต่อเนื่องนะครับตอบไม่ได้ว่าตกลงดีไม่ดีเพราะว่ามันมีทั้งกินไข่แล้วแย่ต่อสุขภาพเพิ่มความเสี่ยงเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ กินไข่แล้วลดความเสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจและก็กินไข่ไม่มีความสัมพันธ์กับความเสี่ยงมีหมดทุกสามแบบเลยนะฮะซึ่งก็บอกส่วนใหญ่เนี่ยที่มีปัญหาก็คือการวิจัยแบบสังเกตการณ์อย่างที่บอกก็คือถามความเห็นคนทั่วไปเนี่ย อันเนี้ยมันไม่มีการควบคุมตัวแปรที่ส่งผลต่อการกินไข่แล้วเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจทั้งไม่มีการควบคุมว่าตกลงอาหารที่กินร่วมกับไข่เนี่ย มันมีปริมาณไขมันอิ่มตัวมากเท่าไหร่นะครับ วิธีทำไข่ด้วยนะไข่แบบไหนคุณค่าอาหารก็ไม่เหมือนกันนะครับ รวมถึงดูด้วยวิธีการเลี้ยงไก่และอาหารที่ให้แม่ไก่ก็ส่งผลต่อคุณค่าทางอาหารในไข่ด้วยเช่นเดียวกันอันนี้ไม่มีการควบคุมสิ่งเหล่านี้นะครับ โดยพบว่า มีงานวิจัยเพียง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ควบคุมระดับการบริโภคผักของคนที่กินไข่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ควบคุมระดับการบริโภคเนื้อแดงนะซึ่งก็มีผลนะครับอันแรกเนี่ยกินผักก็อาจจะส่งผลเสียน้อยลงแต่ถ้ากินเนื้อแดงไปด้วยเนี่ยอาจจะยิ่งแย่ขึ้นนะอันนี้ก็ไม่มีการควบคุมและมี หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ควบคุมระดับการบริโภคเนื้อสัตว์แปรรูป สิ่งเหล่านี้การกินผักกินเนื้อแดงกินเนื้อสัตว์แปรรูปเนี่ยส่งผลหมดเลยนะครับต่อร่างกายพอไม่มีการควบคุมสิ่งเหล่านี้ก็ตอบไม่ได้ว่าตกลงผลดีหรือผลเสียเนี่ยมันเป็นเพราะไข่หรือเป็นเพราะอย่างอื่นกันแน่นะครับ แล้วเขาก็ดูด้วยงานวิจัยอีกแบบหนึ่งที่ว่ามันมีความชัดเจนมากขึ้นคือ งานวิจัยแบบมีกลุ่มควบคุมก็คือแยกเลยระหว่างคนกินไข่กับไม่กินไข่เขาบอกมีงานวิจัย ยี่สิบสาม ชิ้น ไม่พบว่าการบริโภคไข่เพิ่มความเสี่ยงเป็นหลอดเลือดหัวใจนะครับ ส่วนมีงานวิจัย ยี่สิบแปด ชิ้นที่พบว่าการบริโภคไข่มากขึ้นเนี่ยทำให้ระดับคอเลสเตอรอล เอช ดี แอล และ แอล ดี แอล เพิ่มสูงขึ้นจริงนะแต่ไปดูอีกแบบหนึ่งคือไปเทียบสัดส่วนแล้วเนี่ยคนที่กินไข่มากกินไข่น้อยเนี่ย สัดส่วนระหว่างคอเลสเตอรอล เอช ดี แอล กับ แอล ดี แอล หรือ เอช ดี แอล กับไตรกลีเซอไรด์ไม่ได้แตกต่างนะครับคือมันเยอะขึ้นไหมเยอะขึ้นจริงนะคนที่กินไข่มาก คอเลสเตอรอลก็เยอะกว่าคนที่ไม่กินไข่นะแต่สัดส่วนของ เอช ดี แอล กับ แอล ดี แอล ไม่ได้ต่างกันนะก็คือมันเพิ่มทั้งคู่นะ เอช ดี แอล เนี่ยไขมันดียิ่งเยอะยิ่งดี แอล ดี แอล ไขมันเลวเนี่ยยิ่งน้อยยิ่งดี เอช ดี แอล เนี่ยจะไปช่วยปราบ แอล ดี แอล นั่นเองนะดังนั้นการกินไข่เยอะ คอเลสเตอรอลเพิ่มไหมเพิ่มแต่ว่าสัดส่วนระหว่าง เอช ดี แอล แอล ดี แอล ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปนะครับ แล้วก็มีงานวิจัยแปดชิ้นไม่พบความแตกต่างระหว่างระดับไขมันในเลือดของคนที่กินไข่มากกว่าสี่ฟองต่อสัปดาห์กับกลุ่มที่กินไข่น้อยกว่าสี่ฟองต่อสัปดาห์ แล้วก็มีอีกสองชิ้นที่พบว่าการบริโภคไข่อย่างต่อเนื่องลดความเสี่ยงความดันโลหิตสูงด้วยนะฮะก็คือมันมีสารบางอย่างในไข่ที่ช่วยตรงนี้ด้วยเหมือนกันก็คืออย่างที่เห็นนะที่เอามาสรุปเนี่ย มันมีผลออกมาหลากหลายมากนะครับทั้งแบบกินแล้วดีกินแล้วไม่ดีหรือไม่มีผลเลยนะครับแต่มีอันนึงน่าสนใจเขาบอกว่าอิทธิพลอันเนี้ยนอกจากตัวไข่แล้วมันมีเรื่องของวัฒนธรรมในการกินไข่ของแต่ละประเทศที่อาจจะส่งผลได้ก็คือว่าทำการบริโภคไข่ของชาวตะวันตกกับชาวเอเชียเนี่ยมันส่งผลนะครับอย่างเห็นภาพนี้ก็คือเป็น อาหารเช้าแบบอเมริกันเนี่ยถ้าเราไปโรงแรมเนี่ยตอนเช้าเราก็ได้กินแบบนี้แหละนะ scrambled egg นะเบคอนแพนเค้กนะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่มาพร้อมกับไข่สำหรับชาวอเมริกันหรือชาวยุโรปเนี่ย นี่จึงเหตุผลว่าทำไมนะครับงานวิจัยเกี่ยวกับไข่ในตะวันตกเนี่ยมันจะมองไข่ใน มุมมองที่แย่เพราะว่าไข่เนี่ยจะมาพร้อมกับอาหารที่เต็มไปด้วยไขมันอิ่มตัวนะ เนื้อสัตว์แปรรูปอาหารจากเนื้อแดงอะไรพวกเนี้ยแล้วพอมาดูเมนูไข่ของคนเอเชียนะฮะ ลอง search ดูใน Google เนี่ย เนี่ยของของจีนของญี่ปุ่น สิ่งที่เราสังเกตเห็นเลยก็คือ มีผักเป็นส่วนประกอบของอาหารเมนูไข่ของคนเอเชียเยอะมากนะลองกลับไปดูของอเมริกา ไม่มีเลยนะครับไม่มีเลยมีแต่ไขมันอิ่มตัวเต็มๆเลยนะครับมีเรื่องของน้ำตาลทั้งนั้นนะแต่ของเอเชียนะมีความหลากหลายมากขึ้นหรือดูของเราเองนะอย่างเมนูยำไข่เค็มอย่างเงี้ยนะ ก็ ผักทั้งนั้นนะครับเมนูไข่ของเอเชียจะมีเรื่องของผักมาเยอะนะก็ทำให้การกินไข่ของคนเอเชียเนี่ย อาจจะส่งผลต่อร่างกายไม่มากเท่าคนตะวันตกนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่งานวิจัยเนี่ยพยายามจะเอามาให้เห็นนะว่าพฤติกรรมการกินไข่เนี่ยมันมีผลต่อร่างกายคือไม่ได้มีแต่ไข่เท่านั้นนะคือตัวไข่เองเนี่ยมันมีทั้งประโยชน์และโทษนะครับแต่วิธีการที่เรารับไข่มาเข้าสู่ร่างกายเนี่ยคือเราไม่ได้กินไข่เพียวๆนะเรามีอาหารที่ทดแทนด้วยสมมุติเราไม่กินไข่สิ่งที่มาทดแทนเนี่ยมันแย่กว่าหรือดีกว่าถ้ามันแย่กว่าเนี่ยการที่คุณเลิกกินไข่มันก็มีประโยชน์อะไรเลยนะแล้วต้องดูด้วยสิ่งที่กินมาพร้อมกับไข่เมนูที่คุณทำเนี่ย
อืม
คุณไม่ได้กินไข่อย่างเดียวนะถ้าคุณกินกับเนื้อสัตว์เนื้อแดงเนี่ย ผลเสียต่อร่างกายเนี่ย ตกลงมาเป็นไข่หรือมาจากเนื้อแดงกันแน่สิ่งที่คุณจะมาแทนไข่มันดีกว่าหรือแย่กว่าอันเนี้ยแต่ละคนจะตอบได้คือคุณต้องไปดูด้วยว่าตัวคุณเองเนี่ย
อืม
มีความสามารถในการกินไข่เท่าไหร่ยิ่งเราอายุมากขึ้นเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดยิ่งเราอายุสี่สิบ ห้าสิบเนี่ยแน่นอนก็อยู่กลุ่มเสี่ยงโดยธรรมชาติแล้วอย่างที่เขาบอกเนี่ยต้องดูด้วยว่าคุณมีปัญหาเรื่องอะไรบ้างหัวใจไตเบาหวานนะ ถ้ากินไข่เข้าไปเนี่ยอาจจะส่งผล
อืม
ต่อร่างกายทำให้เกิดลิ่มเลือดอุดตันมากขึ้น แต่ถ้าสามสิ่งนี้ปกติหัวใจดีไตดีเบาหวานไม่มีปัญหาเนี่ยก็สามารถกินได้นั่นเอง อันนี้คือที่เราเอามาให้ดูคือข้อมูลล่าสุดที่หน่วยงานทางการแพทย์ระดับโลกเนี่ยเขาเอามาวิเคราะห์กัน อันนี้ต้องย้ำว่าเป็นของข้อมูลของ สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ ในอนาคตจะมีการค้นพบอะไร
อา
มากกว่านี้เราก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน อาจจะกลับมาคุยกันใหม่ ข้อมูลอาจจะเปลี่ยนไปนะฮะ อาจจะมีอะไรที่ค้นพบมากกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่อันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดที่หน่วยงานวิทยาศาสตร์ระดับโลกเขาเอามาวิเคราะห์กันนั่นเองนะฮะ
สุดท้ายการกินไข่หรือไม่กินไข่ ผล ผลลัพธ์ ผลร้าย ผลดีของมันเนี่ย มันอาจจะไม่ได้สำคัญที่ไข่หรือไม่ไข่
อืม
แต่มันสำคัญว่าไข่นั้นกินกับอะไร และไข่นั้นกินยังไงด้วยนะครับ
อืม
อย่างเวลาผมไปสัมภาษณ์ อาจารย์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องโภชนาเนี่ย เวลาคุยเรื่องไข่ทีไรเนี่ย อาจารย์จะถามว่า ไข่เนี่ยคุณปรุงยังไง เพราะว่าอย่างเมนูไทยเนี่ยไข่เราปรุงหลายแบบนะพี่ตั้ม ไข่ดาว
อืม
ไข่ต้ม ไข่เจียว ไข่ตุ๋นเนี่ย แค่ สี่ อย่างเนี้ย เอ่อ พลังงานที่ได้ เข้าไปเนี่ยต่างกันแล้วนะครับ กินไข่เจียวนี่เหมือนเรากินไข่ที่ต้องซดน้ำมันตามไปด้วยอีกช้อนหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือ
อืม
ไข่เจียวเนี่ยก็จะมีน้ำมันมากกว่า ดังนั้นถ้าเรากินไข่เจียวทุกวันนะฮะ แล้วยิ่งไข่เจียวทุกวันและไม่กินผักอีก
อืม
โอ้โฮ นี่ อันนี้คือค่อนข้างจะมีเรื่อง เรื่องอื่น ๆ ตามมานะครับ
แล้ววิธีการเจียวก็ต่างด้วยนะครับ อย่างงานวิจัยเขาว่าถ้าเกิดเจียวกับน้ำมันพืชเนี่ยอ่ากับอีกแบบหนึ่งของฝรั่งก็เน้น
เออ ครับ
เจียวกับทอดกับเนยอย่างเงี้ยเนยไขมันอิ่มตัวอ่าน้ำมันพืชไขมันไม่อิ่มตัวนี่ก็ต่างกันแล้วนะ
อา ตัวอา อา
อืม
ใช่ ๆ ซึ่งดังนั้นผมคิดว่า มันมีรายละเอียดมากเกินกว่าที่เราสุดท้ายจะไปสรุปว่ากินไข่เยอะ ๆ สิดี หรืออย่ากินไข่เลยมันอันตรายเนี่ย อันเนี้ยสรุป แบบนั้นไม่ได้เลยนะครับ มันต้องลงรายละเอียดอีกมากเลย นี่คือแค่รายละเอียดในเชิงของงานวิจัยนะ ยังรวมแบบถึงพี่ตั้มพูดถึงบอกรายละเอียดในเชิง
อืม
เอ่อ อะไรนะ สุขภาพของเราอะนะครับ ถ้าจำได้ท่าน
อืม
ท่านผู้ชมไปดูเรื่องหนึ่ง จริง ๆ เรื่องไข่ กินไข่วันละเยอะ ยี่สิบ ฟองเนี่ย เอ่อ เหมือน เหมือนชัวร์ก่อนแชร์ เป็นเรื่องแรก ๆ ที่ชัวร์ก่อนแชร์เราสัมภาษณ์นะครับ แล้วผมยังประทับใจ ผมสัมภาษณ์อาจารย์สง่า ดามาพงศ์นะครับ อาจารย์สง่าเนี่ยเวลาถามบอกตกลงอาจารย์ ตกลง เอ่อ เอ่อ เรากินไข่เยอะดีไหมเนี่ย นะครับ สุดท้ายเนี่ย คุณหมอนักโภชนาการนะฮะ ย้อนกลับไปตรงที่ว่าแล้วสุขภาพคุณเป็นไงอะ
อืม
<chuckles> ใช่ไหม มัน มันไม่มีสูตร
ต้องถามก่อน
ใช่ มันไม่มีสูตรตายตัวสำหรับว่ายังไง ยังไง ยังไง สำหรับใช้ได้ทุกคนนะ สุขภาพคุณเป็นไงล่ะ คุณอายุเท่าไหร่ล่ะ แล้ววันๆคุณใช้พลังงานมากน้อยขนาดไหนอีก
อืมแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับต้องดูที่อายุวัยโรคประจำตัววิถีชีวิตด้วยนะ
อืมนะ
อืม
ใช่ครับ